สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะลองเอาการ์ดจอมาลองให้ดูนะครับ อาการเสียของมันก็คือเป็นภาพลายหรือเป็นภาพริ้วๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองซ่อมดูนะครับ <laughs> ว่าเราจะซ่อมมันได้หรือเปล่า ตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับ อาการแบบนี้มันก็ต้องลองนะครับ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าอะไรเสียนะครับ แต่สิ่งที่เราจะซ่อมได้นะครับ มันจะมีอยู่2อย่างนะครับ ก็คือการ์ดจอตัวนี้เราจะมีแนวทางในการซ่อมก็คือซ่อมที่ตัวชิป และก็ซ่อมที่ตัว ชิปแรมนะครับ ก็มีอยู่2อาการที่เราจะทำได้นะครับ อาการของใครที่เป็นลักษณะอาการคล้ายๆแบบนี้นะครับ คือเป็นตารางแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องมาลองทำดูแล้วกันนะครับ ว่ามัน จะได้หรือไม่ได้ยังไง เราก็ยังไม่รู้นะครับ แต่เราต้องลองทำดูนะครับ อาการนี้ถ้าเกิดว่าเห็นหลายๆคนชอบถามนะครับ ว่าซ่อมได้หรือเปล่าครับ ซ่อมผ่านหรือเปล่านะครับ ถ้าถามเราเราก็ตอบไม่ได้นะครับ ว่ามันจะซ่อมผ่านหรือซ่อมไม่ได้นะครับ เพราะว่าอาการแบบนี้นะครับ มันจะมีทั้งซ่อมได้และก็ซ่อมไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าการ์ดจอของทุกคนจะซ่อมได้นะครับ บางคนก็ซ่อมได้นะครับ บางคนก็ซ่อมไม่ผ่านนะครับ หรือบางคนก็ การ์ดจอพังไปเลยก็มีนะครับ การ์ดจอดับไปเลยก็มี เราเลยมีเงื่อนไขในการซ่อมนะครับว่า ถ้าลูกค้าที่มีการ์ดจอติดมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าซ่อมชิปแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะดับหรือว่าชิปมันจะช็อตหรือชิปเนี่ยมันจะช็อตนะครับ มันมีโอกาสหมดนะครับ ถ้าลูกค้ารับเงื่อนไขไม่ได้นะครับ เราก็จะแจ้งว่าไม่ต้องส่งการ์ดจอมาให้เรานะครับ เพราะว่าต้องรับเงื่อนไขให้ได้นะครับ ว่าถ้าเกิดซ่อมชิปซ่อมชิปการ์ดจอหรือว่าซ่อมเม็ดแรมแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไม่ติดสูงนะครับ หรือว่าไม่ติดเลยก็มีนะครับ ก็คือคนที่จะส่งซ่อมก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับ แต่ต้องตีไปเลยนะครับ ว่าการ์ดจอตัวนี้มันเสียแล้วนะครับ ถ้าซ่อมไม่ได้ก็เสมอตัวนะครับซ่อมได้ก็ดีไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองซ่อมตัวนี้กันแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราไม่ได้บอกนะครับว่าแต่เรามีแนวทางการซ่อมนะครับ มี2อย่างคือชิปการ์ดจอกับชิปแรมนะครับ เราจะซ่อมมันทีเดียวทั้งคู่เลยนะครับ เพื่อว่าเวลาลูกค้ามาเนี่ยจะได้ไม่ต้องส่งไปส่งมาให้เสียเวลานะครับ เราซ่อมไปทีเดียวเลย ราคาเราเหมารวมเลยนะครับ อาการนี้ถ้าใครถามว่าเราซ่อมอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ที่ร้านทำอยู่ที่600 บาทนะครับ600 บาทนะครับ ก็ใช้เวลาทำอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ซ่อมชิปการ์ดจอด้วยแล้วก็ซ่อมเม็ดแรมไปด้วยทีเดียวรวดเลยนะครับ เราจะเหมารวมไปเลย โอเค เดี๋ยวเราก็ไปลองซ่อมกันก่อนละกันนะครับ ถ้า มันได้ไม่ได้ หรืออาการเป็นแบบไหนหรือดับเนี่ย เราค่อยมาถ่ายแล้วมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันจะรอดหรือว่ามันจะไม่รอดนะครับ เราก็ต้องมา ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หวังว่ามันจะรอดแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลอง หรือแล้วก็ลองทำกันแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายต่อ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ซ่อมตัวชิปการ์ดจอมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เราไม่ได้ซ่อมที่แรมนะครับ เราซ่อมที่ตัวชิปอย่างเดียวเลยครับ คือซ่อมที่ตัวชิปมันก็ผ่านเราก็มาเลยมา test กันให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เรากำลัง test พวก benchmark ของตัวชุด GPU อยู่นะครับ ก็ตัวนี้ก็เพิ่งจะเปิดนะครับ นะครับ จากอาการตอนที่มันมาครั้งแรกเนี่ยมันค้างเลยนะครับ เพราะว่าอาการมันเป็นเหมือนภาพเขียวๆนะครับแต่ เขียวๆลายๆนะเขียวๆเฉยๆนะครับ เป็นริ้วๆๆๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ทำการ ซ่อมตัวชุด GPU เรียบร้อยแล้วก็คือชิปการ์ดจอนั่นเองนะครับ ส่วนมันจะใช้งานได้นานขนาดไหนก็ยังตอบอะไรไม่ได้นะครับ มันก็อยู่ที่สภาพชิปของลูกค้านะครับ ว่าอายุมันจะยาวขนาดไหน ก็อยู่ที่คุณภาพของตัวชิปตัวเดิมนะครับ เพราะว่า งานนี้เราไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เราใช้เครื่องยกชิปนะครับ rework ตะกั่วใต้ชิปนะครับ คือเราทำการซ่อมเคลียร์จนมันขยับ แล้วเราก็มาลอง test ดูนะครับ ถ้าเกิดว่ามันยังเป็นอยู่ทางร้านก็จะเอาไปซ่อมตัวชิปแรมต่อแต่ มันไม่เป็นก็น่าจะจบที่ตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็คือ เราสามารถใช้งานได้ปกติเลยเห็นไหมครับ อันนี้กำลัง test Heaven Benchmark อยู่นะครับ โดยใช้ชุด GPU นะครับ เห็นตัวเปอร์เซ็นต์ข้างบนไหมครับที่ 99% นั้นคือเป็นเปอร์เซ็นต์การ run load GPU นะครับ มันคือการ run load เกือบ 100% เต็มนะครับผม ส่วนตัว 87% นี้ก็น่าจะเป็นรอบพัดลมนะครับ เป็นรอบพัดลม โอเคนะครับ ใครที่มีการ์ดจอที่เป็นลักษณะภาพคล้ายๆแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะอาการเขียวๆริ้วๆแบบนี้นะครับ ก็ต้องมาลองซ่อมดูนะครับ ก็อาจจะมีซ่อมผ่านหรือซ่อมไม่ผ่านนะครับ ส่วนการ์ดจอตัวนี้เป็นของ GTX 960 นะครับ เป็น GTX 960 ของ ASUS นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่มีอาการลักษณะคล้ายๆแบบนี้ก็ลองเอามาซ่อมดูนะครับ ส่งให้ทางร้านซ่อมก็ได้นะครับ หรือว่า จะซ่อมกับร้านคอมแถวบ้านก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้าเลยละกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับลูกค้านะครับ ที่มีอาการลักษณะภาพคล้ายๆแบบนี้นะครับผมก็โอเคก็เอาไว้สรุปอาการเสียในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ถ้าเกิดใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็ดีนะครับ ก็เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ